มาสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนและสำบายดีพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ไทยลาว วันนี้พอพอบอมบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้อง พามากิน วันนี้พามากินเนอะ ซกเล็ก หมูแต่ว่า เนื้อเครื่องในสุกต้มหมดแล้วพี่น้อง ดิบแค่เลือด มาเบาๆหลายพี่น้อง ขอโทษขออภัยพวก ผู้ที่บอกกินเลือดกินหยังเด้อพี่น้อง มาเด้อผู้ไทยเฮา มากินซกเล็กนำกัน ผู้เหลือเยอะ ฮะบอมเบาผู้ไทยบ่ บ่เว้าหลายมื้อนี้ สดให้พี่น้องก่อน คำใหญ่ๆก่อน บ่ใหญ่ปานใดดอกใส่พริกลูกโดด อืมบอมเบาผู้ไทยก็ บ่ได้กินโดนพี่น้อง เฮ็ดซกเล็กหมูแบบนี้บ่ค่อยได้กินโดน โดนๆยังมากิน พวกปอดพวก พวกปอดพวกตับ เครื่องในมัน หลายๆนะพี่น้อง มาเฮ็ดกินน้ำเดียว อืม แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดกินน้ำเดียวหลายคนแซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันยากกันกิน มันเลยแซ่บ อืม เจอลูกโดดสอง สองหน่วย เป็นตึงเลย อืม ผู้เคยกิน เบิ่งแล้วมันก็สิแซ่บผู้บ่เคยกินของดิบมันก็เบิ่งไปมันก็สิเป็นตะเลียนบ่ได้ดราม่าเด้อพี่น้อง เพราะว่า ไม่เบิด ทั้งดิบทั้งสุก กินแบบสไตล์บอมผู้ไทยมีหยังก็กินอันนั้น ตำบักหุ่งก็กินแต่ตำบักหุ่ง ก็ได้ ลูกโดด สดเครื่องเลือดมันนะเลือดผสมน้ำอุ่นพี่น้อง ตีเซอร์ ตีเซอร์เดียวกับน้ำอุ่น อืม ฮะดอกนี้ จัดลูกโดด คำเยอะๆให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน อืม เอาคำเยอะๆเนาะพี่น้องเนาะ แข่งเอาเลือดมันก่อนมันไม่ได้เลือด ไม่ได้เลือดมันกินไม่ใช่ อืม อืม เข้าท้ายอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินโดน มันก็แซ่บแซ่บ โอ้ยฝน ว่าสิกินข้างนอก หาบรรยากาศมันก็บ่แม่น ฟ้าแลบปึ๊บๆอยู่คือฝน ปานฝนไหมพี่น้องตกเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่เบิดคืนฟ้าฮ้องถึงลมเขาก็ล้มเบิด ก็ ให้เลิกก่อสูงก็ล้มเบิดพี่น้องเอ้ย ยังก็ฝากนำกันเด้อพี่น้องสอง อืม ฮัดใหม่ยังบ่ดังนำเขาหรอก เอา ยามพี่น้องเบิ่งไม่จบ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe สองผมเบาไทย ทั้งใน TikTok Facebook คลิปเรียวพี่น้อง เฮ็ดบอมเฮ็ดลงเบิด อ่ะ วันนี้ก็พอๆกันเพียงแค่นี้อ่ะสบายดีสวัสดีครับ